บันเทิงมื้อเที่ยง
ตัวเองวันนี้กินอะไรอ่ะ
วันนี้เขาจะกินตัวเองได้ไหม
โอ้ยจริงว่า
ตัวเองหวานไหมเขาชอบกินก๋วยเตี๋ยวหวานหวาน
หวานมากเปล่า
หวานมากมาก
แล้ว มามานี่ไม่สนใจแล้วลูกเทพมันเถอะแป๊บเดียวแล้วมันก็ไปทิ้งลูกเทพไว้หน้าร้านแล้วคนก็เหยียบลูกมันไปลูกมันมาอยู่เงี้ยแล้วก็วุ่นวายเต้
ทำไม
เออครับ
นี่อะไรเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวเมื่อกี้ทำอะไรกัน
ทำไมตีตีไม่ได้ลูกเทพป่ะเหรอเอานางกวักมาทำไม
ไปไม่ถูกเลย
อีนี่ไม่ได้เป็นนางกวัก
ไม่ได้เป็นนางกวักเหรอ
มันเป็นมักกะลีผล
มักกะลีผลเหรอ
เขาเป็นเขาจีบกันอยู่
ทำไม
จีบกันอยู่
ตินี่
อากาศมันหนาวอ่ะพี่กวางก็เลยเหงา
นี่หล่อน ตีหล่อนมีแฟน
แฟนอะไรไม่มี
มีแฟน
คนไหน
โอ้คนไหนด้วย
ด้วย
แล้วแล้วทำไมลูกจุกจิกกุ๊กจิกกุ๊กมีการทำไม
อากาศ
อ้าวมึงเล่
มันหนาวแล้วทำไม
มันก็เลยเหงา
แล้วทำไมเหงาเหงาก็เลยมาจีบมั่วซั่วไปหมดขาดวินัยขาดระเบียบขาดจรรยาบรรณขาดนโยบายขาดความคิด
ขาดนโยบายด้วยลงระสองสอง
เกี่ยวอะไรกันทำไมต้อง
นโยบายด้วย
ทำไมต้องกันซีนหนู
ทำไม
จะได้ผู้ชายแล้วทำไมต้อง
อ๋ออ่ะ
หล่อนดูให้กล้องดูหน้าหล่อน
กดหน้าด้วยหน้าเล็ก
ไป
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 ทำงานทำงาน
เอาลูกไปแล้ว
เอาลูกมักกะลีผลไปด้วยไป
เดี๋ยวจะไปขึ้นเครื่องบินรู้ยัง
เออจองตั๋วด้วยนะ
จองตั๋วให้เรียบร้อยแล้ว
เออเออ
กันซีนกันซีนกันซีน
โจโจ้บ๊ายบาย
กันสิกันสิ
ยังอีกยังอีกความเหงาเป็นเหตุความเหงาเป็นเหตุตีเหงาเหรอ
เหงา
มักกะลีผลยังได้เหรอมักกะลีผลก็ได้เหรอตี
นี่ถ้าเหงานะตีต้องปรึกษาคนนี้นะเขาเป็นกูรูเรื่องความเหงานะเชิญเธอเลยไหม
เออตีหายเหงาแน่นอน
ใช่
ฟังฟังฟัง
ปอปริชาตอาร์ สยามฮะ
เย้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เนี่ย
ไหนใครเหงาใครเหงา
ปอมาหายเหงาเลยหายเหงาเลยทันที
ปอเขาเป็นเจ้าแม่ความเหงานะย้อนกลับไปดูเพลงแต่ละเพลงของเขาเนี่ยโอ้ยเหงาฉันเลย
อะไรบ้างน้องปอ
เห็น
เห็นฉันเหงาอย่ามาว่าง่าย
เห็นฉันเมาอย่าเมาว่าง่าย
เห็นฉันเหงา
ฉันเหงา
เมามันง่ายตลอดอะไม่ต้องคิดเยอะ
เห็นฉันเหงาอย่ามาว่าง่ายอ่าแล้วก็อะไรอีกล่ะอะอารมณ์เหงาสาวตจวนี่เป็นชื่ออัลบั้มเลย
อารมณ์เหงาสาวตจวเอามีคำว่าเหงาอีกอะไรอีก
อ่าอย่าหวังล่วงเกินถ้าไม่คิดเดินร่วมทาง อันนี้ในเนื้อเพลงจะบอกว่าแบบเหงาเหงาอยู่
อย่ามาแอลฉันนะฉันเอาจริงนะ
คือบางเพลงอาจจะไม่มีคำว่าเหงา แต่ว่าในเนื้อหาข้างในคือเหงาทุกเพลงเลย
เป็นผู้หญิงเหงาเหงา
ใช่ค่ะ
ชีวิตจริงปอก็เป็นผู้หญิงเหงาเหงา
อืมมันก็มีบ้าง
มีมุมเหงาเหงาบ้างเนาะ
มีบ้าง
เออแต่เป็นคนที่ทุกๆเพลงของศิลปินแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะดึงจาก character ตัวตน
ใช่
นี่ก็เป็นผู้หญิงน่าจะเป็นผู้หญิงอารมณ์เหงาเหงาคนหนึ่ง เห็นว่าหลายคนพอเป็นที่ปรึกษาความเหงาได้
อ่า
เออเวลาเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเหงาเหงาๆก็จะปอจ้าปอจ้า
น้องๆสาวๆน้องเหงาก็จะถาม
พอมาปรึกษาก็จะเหงากว่าเดิม
แต่ซิงเกิลล่าสุดก็มีเหงาเหมือนกัน
เออกับเพลงที่ชื่อว่า
เป็นแฟนเขาไปเหงาที่อื่น
นี่
เป็นแฟนเขาไปเหงาที่อื่น คืออะไรอะปอ
ก็เหมือนกับว่าอย่างพี่ตั้มเงี้ย
เออ
พี่ตั้มอ่าบอกว่าเหงา
อ่า
อยากมีแฟน อยากมีคนคุยด้วย
เออ
ก็เลยมาจีบพี่กวาง
อ่าขนลุกเลย โอ้ตาย
เหมือนไอ้ตีตะกี้เลย
เออเออเออ
ก็เลยมาจีบใช่ก็เลยมาจีบพี่กวางแต่ทีเนี้ยพอพี่กวางกำลังจะมีใจให้อยู่แล้วเริ่มใจอ่อนแล้วอะไรเงี้ย
อ่า เออ เออเออเออ
ก็เลยจับได้ว่าพี่ตั้มมีแฟนแล้ว
อ๋อ
เหตุการณ์จริง
เออเออมันเป็น
คือเหมือนกับว่าตอนนั้นแฟนพี่ตั้มอาจจะแบบ
ระหองระแหง
ระหองระแหงอาจจะไม่ค่อยคุยกันไม่ค่อยลงรอยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาหาเพื่อนคุยคนใหม่
อ๋อแก้เหงาไปแก้ขัดแก้เหงาไปเออเออ
ใช่ค่ะ
นั่นคือเนื้อหาของเพลง
ค่ะประมาณนี้
แต่ที่มาที่ไปของงานเพลงนี้คือยังไงคะ เกิดขึ้นจากคนใกล้ชิดหรือตัวเราเอง
ก็อ่าผลเพลงนี้เนี่ยเป็นผลงานการแต่งของอาจารย์ซอเกษตรวิสัยนะคะแล้วก็ดนตรีอาจารย์สมศักดิ์พิลารัตน์นะคะ
ครับ อืม
ก็คือเหมือนอาจารย์ซอเนี่ยเขาเขาก็จะแต่งเพลงนี้ไว้อยู่แล้วแล้วทีนี้อาจารย์โตจรันก็เลยอ่าได้เพลงนี้มาแล้วก็เอ๊ะใครที่จะมาร้องเพลงนี้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็เลยสรุปว่าให้ปอร้อง
อ๋อ
เพราะว่าเหมือนกับว่าร้องออกมาแล้ว คือดนตรีเนี่ยมันเป็นดนตรีหมอลำเป็นลำกาฬสินธุ์
อ่า ค่ะ
จังหวะสนุกสนานแต่น้ำเสียงที่ร้องออกไปเนี่ยมันจะต้องมีความเศร้าความเหงาอยู่ด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ โอ้โหยากไหม
ยากค่ะ
อืม
ยาก
เพลงเนื้อเอ่อเพลงเนื้อมันเศร้า แต่ดนตรีมันสนุก
ใช่ค่ะ
คือคนคือสไตล์อีสานนะเนาะ
ใช่
มันจะต้องมีจังหวะโมตุ้งตุ้งตุ้งอะไรให้ดูม่วน
เออ
ใช่
อ่าเนี่ยมันก็จะมีความ
ถึงแม้เนื้อหาจะเศร้าขนาดไหน แต่เราก็ยังแบบลุกขึ้นมาฟ้อนกันได้รำกันได้อย่างเงี้ยใช่
นี่เวลาเวลาร้องในห้องอัดเนี่ยมันยากมากไหมปอ
ยากมากค่ะ
อืม
ยากมาก
แล้วเราต้องวางความรู้สึกตัวเองไว้ไว้ที่
คือ
ไว้ที่ความเหงา
เออไว้ที่ตรงไหน
ไว้ที่ความเหงาหรือความสนุกตอนอยู่ในห้องอัด
สนุกดี
ใช่ คือตอนแรกอ่ะปอเข้าใจว่าเพลงหมอลำต้องร้องให้สนุก
จ้ะ
สนุกไว้ก่อนเลย ร้องยังไงก็ได้ให้มันสนุกสนาน พอร้องไปแล้วไม่ผ่าน
อืม
เออ
อาจารย์โตบอกว่าอ่าเหมือนกับว่ามันมันสนุกอย่างเดียวแต่มันไม่ได้ความรู้สึกของเนื้อหาของเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีเทคนิค
เออ
ก็มีวันนั้นอ่ะ พอดีมีพี่เอ๋พจนา
อืม
จ้ะ
เขาก็ไปใส่เสียงเพลงของเขาอยู่แล้ว
อืม
ทีนี้คิวต่อไปก็เป็นปอแล้วพี่เอ๋เขาก็อยู่ให้กำลังใจต่อ
อ่า เออ
เขาก็จะคอยบอกว่าอ่าตรงนี้นะต้องเพิ่มลูกคออีกนิด ตรงนี้ต้องแบบว่าอ่าหวานหวานๆหน่อย ตรงนี้หยอดหยอดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกเทคนิค
อืม
อ๋อ
คุณผู้ชมทางบ้านฟังแล้วก็นึกไม่ออกว่าเหตุการณ์วันนั้นเป็นไงความสนุกกับความเศร้าที่มันมาเคล้ากันเนี่ยเป็นยังไง
ค่ะ
เออ
ขอสักท่อนฮุกได้ไหมปอ
อ่าเอาเป็นที่ที่เกริ่นที่บอกว่าอ่าตอนแรก
อ่า
ๆ คือยากสุดเลย
เออเออเอออ่ะอ่ะ
อ่า
อ่า
ลองสิ
ถ้าเป็นแฟนเขาก็ช่วยไปเหงาไกลไกล และเที่ยวมาเกาะมาไกล บอกว่าใจไอว่างอยู่ เหงาย้อนบ่มีคู่อยากมีผู้อยู่ไกล หัวใจน้องลดแลนำ บัดสิได้ข่าวซ้ำว่ากำไฟ ไอมีภาย หักเกือบเบิดหัวใจ ย้อนเสื้อคำไอวอนว่าเอา
โอ้ยจับใจจริงๆเลยอ่ะ
โอ้เศร้าอ่ะ ไม่เอาไม่ต้อง
แต่มันสนุกนะ
สนุกเป็นเพลงสนุกเป็นเพลงสนุก
หัวใจ
ใช่
มันมีลูกสะอื้นอ่ะ
แต่ท่อนแรกคือท่อนแรกมาเลยเนี่ยจะเศร้ามาเลยเศร้ามาแล้วก็ค่อยมาเร็วทีหลัง
เออสรุปตอนร้องเนี่ยเอาความรู้สึกตัวเองที่เศร้าหรือเอาสนุกนะขนาดเนี้ยถ้าตอนนั้นนะ
มันต้องทั้งสองอย่างเลยอะค่ะ
ยากเลยอะ
เอออ่ะถือว่าเป็นงานเพลงท้าทายพอสมควรเพลงนี้ถูกรวบรวมอยู่ในอัลบั้มอะไรคะ
อัลบั้มหมอลำตลาดแตกค่ะ
ครับอัลบั้มนี้ก็วางแผงไปแล้วเรียบร้อยทั้งซีดีแล้วก็ดีวีดีคาราโอเกะนะฮะหน้าตาปกเป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้เห็นปอไหมคะเห็นปอไหมคะ
ใช่ นะฮะมีโปรเจกต์นี้นอกจากปอปริชาติแล้วปอยังร่วมกับสาวสามีเพลงหนึ่งด้วย
มีเพลงที่ร้องกับน้องๆสาวสาก็คือเพลงนักเลงขี่ตัว
ครับแล้วก็ยังมีเพลงอื่นๆอีก
ใช่ค่ะ
มีศิลปินท่านอื่นด้วย
ใช่ค่ะมีพี่แมนมณีวันพี่เดือนเพ็ญอำนวยพรนะคะแล้วก็มีร็อกอ้นต้นอาสยามอ่าโอ้โหหลายคน
พี่โอพี่เอ
พี่โอพี่เอพจนาอาสยาม
แล้วก็มี
กลุ่มศิลปินสาวสาอาสยาม
ใช่แล้วก็
ใช่
อืมอืมอืมจริงนะ
นะหมอลำตลาดแตกก็วางแผงแล้ว
วางแผงแล้วค่ะ
ใช่ไหม
พี่สนุกพี่น้องจ๋าด้วย
ใช่ค่ะ
ก็รวมงานเพลงของน้องปอที่ร้องเดี่ยวไว้
ใช่ค่ะ
ในอัลบั้มนี้ด้วยเช่นเดียวกัน
ถ้าใครที่ชื่นชอบผลงานเพลงโจ๊ะโจ๊ะน่ารักสนุกสนานนะคะก็ฟังเพลงนักเลงขีดตัวของสาวสาอาสยามได้หรือว่าถ้าชอบแนวหวานหวานเงาเงาซึ้งซึ้งแต่ลุกขึ้นโยกได้ก็ฟังเป็นแฟนเขาไปเหงาที่อื่นนะคะ
นอกจากงานเพลงนอกจากศิลปินที่ต้องท้าทายในเรื่องของความสามารถความรู้สึกในห้องอัดทักษะการร้องเพลงแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ยุคนี้ต้องต้องมีแข่งกับเขาก็คือมิวสิกวิดีโอ
อ๋อ
มิวสิกวิดีโอของน้องปอเพลงนี้ถ่ายทอดเรื่องราวแบบไหนคะ
อ่าเพลงนี้เนี่ย จริงๆแล้วตอนที่ถ่ายเนี่ยค่ะก็คือถ่ายในสตูดิโอ
ค่ะ
คือเป็นลาย sync ใช่ เราก็ยิ้มแย้มแจ่มใสปกติแต่ในสายตาของเราก็ต้องมีแบบหยอดหยอดบ้างเศร้าๆบ้างนิดนึงในสายตา
คือคือด้วยความที่เป็นหมอลำก็ต้องมีลูกลำอะไรออกมา
ใช่
เออแต่ในแววตา
นี่
ก็ต้องบอกถึงความ
อืมเออ เหงาเศร้าอย่างเงี้ย
เออยากเนาะ
เป็นโจทย์ที่ยากมากค่ะ
เออ
เออ
คือมือมือไม้เราก็ต้องไป
เออ อืม
แต่แต่สายตาเราก็ต้องหยอดนิดนึง
เออ แต่หน้าก็ต้องยิ้มเพราะนั่นคือ
อืม
ใช่
การแสดง
ปากต้องยิ้มไปด้วย
เอ
เออ
อ
เออ
เออถือว่ายากมาก
ค่ะ
ทำให้ดูได้ไหมป้อ
โอ้โห
ยากไหมอ่ะลองลองสักสักนิดสิคุณผู้ชมกำลังดูอยู่
ๆเออเออเออ
ผู้บ่าวคนนี้กำลังดูเราอยู่ทำยังไงซิว่าฉันเนี่ยกำลังโดนทำร้ายและฉันก็ต้องแบบสนุกสนานด้วย
อ่ะ เออ อารมณ์
อ่ะ
เอาเอา
เศร้า
ร้องไปด้วยปะคะ
อ่ะลองดูก็ได้
เอาเอาเป็นท่อนท่อนนี้เลยแล้วกันนะคะท่อนจังหวะสนุก
เออ
แฟนเขามาบอกว่าเหงาว่าเหนื่อย เคยโทรมาเรื่อย นัดเจอเมื่อตอนเลิกงาน บางนัดกินข้าววันเว้าให้เราสงสาร แต่เบื้องหลังนั้นซ่อนใครที่บ้านใช่ไหม
โอ้โห
ประมาณนี้
โอ้โอ้ ยากจังเลยอ่ะดูแบบฉันรู้นะแต่ฉันก็เจ็บแต่ฉันก็สนุกทำยังไงดีวะ
ประมาณนี้ค่ะ
โอ้ชีวิต
รู้สึกสับสนในตัวเองมากตอนนี้
ชีวิตสาย dark สื่อสารอย่างนี้ไม่ได้เลย
เออ
สาย dark จะสื่อสารอย่างนี้ไม่ได้
นี่
เออ
ฮะ
ชีวิตฉันอะไรอะไรอย่างนี้
ทำไมพูดสิ
เอ
ทำไมทำไมเออ
เออ
อ
อ่ะเดี๋ยวเรามีมิวสิกวิดีโอเพลงนี้มาให้
ค่ะ
ละเอียดอ่อนมาก
ชมกันแบบเต็มๆนะฮะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราไปชมมิวสิกวิดีโอเพลงเอ่อไปชมมิวสิกวิดีโอเพลงนี้พร้อมกันดีกว่าไปพิสูจน์ซิอารมณ์เศร้าเหงาเนี่ยเป็นยังไงนะฮะแต่ก่อนไปดูมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ครับผมนะครับให้ปอฝากผลงานนิดนึงก่อนดีกว่าฮะ
ค่ะ ใช่ ค่ะสำหรับอัลบั้มหมอลำตลาดแตกนะคะ ตอนนี้มีวางแผงแล้ว วางแผงแล้วเรียบร้อยนะคะ
ครับ
<laughs> ก็ถ้าท่านไหนนะคะที่เจอเจอหน้าปกแบบนี้นะคะ นี่มีมีพี่แนนพี่แมนมณีวันแล้วก็พี่เดือนเพ็ญรูปใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ
ครับ
ก็หาซื้อกันได้แล้วนะคะ หรือว่าท่านไหนที่ติดตามทางโซเชียลเน็ตเวิร์กก็ กดเข้าไปรับชม เอ็ม วี ได้นะคะที่ YouTube อาสยามมิวสิกหรือว่า ไลน์ Music ก็ได้เช่นกันค่ะ
คร
ค่ะ
เป็น
ับ
นะ
แฟนเขาไปเหงาที่อื่นนะคะจำชื่อเพลงนี้ให้แม่นๆนะค
อ่า
คร
ะ
เพลงขอังน้องปอปริชาตินะคะนะฟังได้ทุกฤดูกาล
บ ครับ
ใช
หนาวหนาวแบบนี้ก็ลุกขึ้นมาลำหมอลำอ่
่
อืม
ค่ะ
าร่างกายจะได้อบอุ่นขึ้นเนอะเนอะเนอะ
ใช่ค่ะ <laughs>